ขบวนรถรับจ้างสาธารณะกว่า ห้าสิบ คันที่มาร่วมรณรงค์โรงเรียนปลอดบุหรี่ เกิดจากความร่วมมือระหว่าง สสส และสถาบันยุวทัศน์ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำจากโรงเรียน หนึ่งร้อยเก้า โรง รวมกว่า สี่ร้อย คน ร่วมรณรงค์พร้อมประกาศเจตนารมณ์โรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและสิ่งเสพติด
สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยในกทมเนี่ยถือว่ามีการระบาดค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากมีจุดขายที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการหลบเลี่ยง และมีกระบวนการที่ลักษณะสามารถสั่งออนไลน์ได้ เด็กส่วนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนในสังกัดกทมนะครับ ก็สามารถเข้าถึงโดยที่บางทีผู้ปกครองและก็คุณครูไม่รู้ไม่ทราบนะครับ ดังนั้นการทำงานร่วมกันกับทั้งกทมเองกับสถาบันยุวทัศน์นะครับ จะเป็นส่วนสำคัญครับในการที่จะเข้าไปทำงานกับโรงเรียนในสังกัด โดยที่ให้คุณครูต้องตระหนักนะครับ นักเรียนต้องรู้ในการที่จะเตือนเพื่อนด้วยกันเอง มีกิจกรรมภายในโรงเรียน เพื่อให้กลุ่มที่เป็นสีขาว คือหมายความว่ากลุ่มที่ยังไม่เคยสัมผัสกับบุหรี่ไฟฟ้าเลย รู้จักที่จะปฏิเสธ และก็สามารถที่จะรับรู้ว่านี่คืออันตรายไม่ควรลอง เพราะเมื่อลองไปแล้วโอกาสเลิกจะยากมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ลองบุหรี่ไฟฟ้าไปจะไม่สามารถเลิกได้ตลอดชีวิต ฝากให้ทุกส่วนทุกคนนะครับ นำความรู้ต่างๆที่รับทราบรับรู้จากสื่อมวลชน ไปขยายเผยแพร่ให้กับนักเรียน ให้กับญาติมิตร ให้กับลูกหลานของเราในการที่ไม่ไปทดลองเสพบุหรี่ไฟฟ้า ถ้าใครได้ลองแล้วก็ควรจะหยุด หรือถ้าติดมากเป็นระดับสีแดงก็จำเป็นต้องเข้ารับการบำบัดรักษาต่อไปครับ
ซึ่งข้อมูลจากกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม ร่วมกับสถาบันยุวทัศน์ สำรวจพฤติกรรมทางสุขภาพของเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชน และสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน สามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ จำนวน สามร้อย คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบมีอายุ สิบเจ็ด ปี เคยสูบบุหรี่มวน เก้าสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และเคยสูบบุหรี่ไฟฟ้า เจ็ดสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อจัดลำดับสารเสพติดที่ใช้พบว่า แปดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มใช้บุหรี่มวนเป็นสารเสพติดชนิดแรก และจำนวนนี้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พัฒนาไปสู่การใช้ยาเสพติดอื่นๆ สสส และภาคีเครือข่ายอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์และขับเคลื่อนการเลิกสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชน นอกจากจะทำให้สุขภาพประชาชนไทยดีขึ้นแล้ว ยังช่วยหยุดยั้งนักสูบหน้าใหม่ได้อีกด้วย รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีมีนโยบายเร่งด่วนเพื่อลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะหนึ่งปี โดยออกมาตรการ สิบ มาตรการเร่งด่วน ซึ่งหนึ่งในมาตรการสำคัญที่เป็นการทำงานต้นน้ำคือ มาตรการที่ ห้า การป้องกันยาเสพติดไม่ให้เกิดผู้เสพติดรายใหม่ เพราะแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง แต่หากปล่อยให้เกิดผู้ใช้ยาเสพติดรายใหม่อย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้การบังคับใช้กฎหมายมีความยากลำบาก
กรุงเทพมหานครพร้อมสนับสนุนทุกมาตรการที่ทางสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยรวมทั้งสสสเนี่ยนะครับได้ที่ได้วางมาตรการมาแล้วก็พร้อมที่ขยายผลเป็นเชิงป้องปรามนะครับเพราะของเราเป็นเด็กเด็กระดับประถมศึกษาเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เราต้องป้องปรามแต่ชั้นมัธยมประถมแล้วเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้กับเด็กชั้นมัธยมเราที่จะต่อต้านการสูบบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบครับ
ห้ามาตรการของ กรุงเทพมหานครนะครับก็ ถ้าให้เข้าใจง่ายประชาชนเข้าใจง่ายก็จะมีหลักๆก็คือเราจะให้ทางสถานศึกษาเนี่ยนะครับมีการกวดขันแล้วก็ตรวจตานะครับในเรื่องของทรัพย์สินที่น้องๆนักเรียนเอามาในโรงเรียนนะครับหากพบเจอบุหรี่ไฟฟ้าก็จะเข้าสู่มาตรการที่สองก็คือเราก็จะมี drop box นะครับเพื่อที่จะจัดทำบัญชีรายชื่อแต่เน้นย้ำว่าเราจะไม่มีการดำเนินคดีกับกับเด็กนะครับนักเรียนก็เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นมาตรการการลงโทษในระดับสถานศึกษาแต่ว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ใน drop box ที่โรงเรียนจะต้องเก็บรักษาแล้วก็ส่งต่อไปที่สำนักงานเขตนะครับในกรณีที่เด็กมีความจำนงแจ้งอยากจะเลิกบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่นะครับก็จะให้ทางตัวสาธารณสุขเข้าไปศูนย์บริการสาธารณสุขของของกทมเนี่ยนะครับที่อยู่มีตามเขตนะครับได้เข้าไปให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือหรือแนะแนวแนวทางในการบำบัดในการรักษาฟื้นฟูรวมถึงมาตรการการที่จะให้ทางเทศกิจนะครับได้ได้ร่วมกันตรวจตาร้านที่อาจจะจำหน่ายมีการแอบเปิดนะครับรอบสถานศึกษาด้วยก็จะเป็นการบูรณาการเข้าใจว่านโยบายของท่านผู้ว่ารวมถึงทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีการทำห้ามาตรการในที่มีความเข้มข้นแล้วก็เข้มงวดเพื่อที่จะปกป้องเด็กเยาวชนครับ
การประกาศเจตนารมณ์โรงเรียนกรุงเทพมหานครปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและสิ่งเสพติด เป็นการสร้างองค์ความรู้และพัฒนาศักยภาพให้เกิดแกนนำบุคลากรทางการศึกษา และแกนนำนักเรียน เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนตื่นรู้ถึงผลกระทบจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า